ครับณวันนี้วันที่ 20 สิงหานะครับ ปริมาณน้ำเรามี 347 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นประมาณ 37% ครับ เรายังเหลือพื้นที่ที่จะรับน้ำในฤดูน้ำหลากได้อีกประมาณ 63% ครับผม ครับอันนี้คือเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชดำริให้สร้างขึ้นนะครับ หลังจากสร้างเสร็จก็ได้พระราชทานนามว่าเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะครับ มีปริมาตรเก็บกักน้ำทั้งหมด 939 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ โดยการรับน้ำจาก อำเภอชาติการอำเภอนครไทยนะครับ แล้วก็รับน้ำโดยการกั้นลำน้ำแควน้อยนะครับ หลังจากที่มีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยน้ำลงลำน้ำแควน้อยนะครับ ลงไปสู่เขื่อนทดน้ำพญาแมนข้างล่าง เพื่อทดน้ำเข้าสู่คลองฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เพื่อส่งให้พื้นที่เกษตรกร 155,166 ไร่ครับผม เนื่องจากเรามีพื้นที่ชลประทาน 155,166 ไร่นะครับ เกษตรกรในพื้นที่ชลประทานเราก็ได้รับน้ำจากส่วนนี้นะครับ และของเรายังมีน้ำส่วนหนึ่งจากเนี้ยลงไปช่วยในลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ เนื่องจากเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับผม